มาเก็บเห็ดอีกแล้ว เก็บเอารุ่นบานเด้อบาน รุ่นบานแล้วพี่น้อง มันก็มีระยะเวลาเกิดอยู่เนาะ 4-5 มื้อมันก็เบิดละเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ 4-5 มื้อก็เฒ่า ข่อยสิเอาไปหว่านใส่ใกล้ๆ ข่อยอยู่พุ้นเด้ มันก็เฒ่าแล้วเนาะ มันบานมันบ่เฒ่าดอกพี่น้อง มันบาน ถ้าเป็นมื้ออื่นนี่กินบ่ได้แล้วเนี่ย เฒ่า เออ เห็ดอีหยังล่ะล่ะ นี่ หลายหลายเห็ดอันนี้ล่ะ นี่ เออ เห็ดที่ข่อยอยากฮู้ตัวนี้ เห็ดอีหยังบุ นี่ล่ะนี่ หลายหลายดอกบักใหญ่ซ้ำ จะมันเห็ดอีหยัง โอ้ เห็ดอันนี้หลายคักเนาะ อันเห็ดขอนสนนี่หลายคักเอ้ย เห็ดผึ้งน้ำผึ้งน้ำ ข่อยเอาขอนมาถิ่มนี่เด้จังวะ ที่แรกข่อยน่ะโยนขอนมาถิ่มนี่ บาดนี้อัน ก็อยากหัวแท้ มาหาเก็บเอาอัน เห็ด เอาขอนมาถิ่มบ้าน มันก็เกิดหลายที่ละบาด แต่นายเนาะ เพราะมันได้เกิดผลประโยชน์ละอยากได้เขา โอ้ย เห็ดอีหยังวะ เออ เห็ดอีหยังล่ะ จับมันเป็นหยังบ่อน เออ เห็ดอีหยังล่ะนี่ ป๊าด นี่ เห็ดอีหยังล่ะ หลายสามเอ้ย นั่งอันนี้นะ ถอดถุงมือกันนะ มันอันนั้นน่ะ จับแล้ว ใส่อันใหม่ดอก มันบ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ เราได้ไปจับเห็ดอันนั้นแล้ว ข่อยว่าสิมาเอาวอลนัท ก็เห็นเห็ดก็ต้องกินเห็ดอีกแล้ว มันอดบ่ได้เด้ สรุปแล้ว ขนมาถิ่มนี่ บาดนี้ก็ ต้องได้มาเก็บเอาเห็ดคือเก่า โอ้ ข้อยอยากหัวเจ้าของเด้ อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอังกฤษ มักคัก กินได้กินดี เห็ดเนี่ย มันเป็นเห็ดแซ่บนำนะพี่น้อง มันก็เลยกิน ข้อยก็เลยกิน วอลนัททันได้หล่นตัวนี่ เมื่อวานนี่หล่นอยู่หน่วยหนึ่ง พอข้อยเอาไปกินแล้วมัน หอยพอกินแล้วตัวนี่ว่าแซ่บ ก็เลยว่าสิมาหาอันซุมมันหล่นน่ะนะ ทันได้หล่นตัวนี้ น้อยพุ้นละค่อยสิหล่นนะ เอาเสียมโยนไปใส่หม่องมันบ่ฮกพุ้นตั๊ว ข้อยก็อยากหัวเจ้าของว่ะ ที่แรกข้อยบ่ต้องการได้ขอนนี่นะ ข้อยดึกถิ่ม ขอนเหอะนี่ ที่มันมีเห็ดเนี่ย ข้อยคิดว่า จับแม่มันมาถิ่มป่าๆ นี่มา มันหกพะนะ บาดนี้ก็นำมาเก็บเอามันคือเก่า เพราะว่ามันมีเห็ดนะ มันมีเห็ดให้เจ้าของเก็บ ก็อยากหัวเจ้าของว่ะ เห็ดนี่ได้ซุมื้อซุมื้อละ ได้มื้อละสอบ ห้าสอบ ห้าสอบกับสามตู้เย็นเต็มเปี้ย จนนิ่ง ข้อยจนว่า โอ๊ย บ่เอาแล้ว ว่าซั่น นี่ขนาดไม่เอาแล้วนะเนี่ย เดินไปเดินมามาเจอ ไผมันสิอดได้ล่ะ มันก็ต้องเอาแหละ ต้องเอาคือเก่าล่ะพี่น้อง เก็บคือเก่า มันบ่สามารถที่จะย่างผ่านได้นะ ทำใจบ่ได้อะนะ เห็นแล้วมันก็ทำใจบ่ ใจมันบอกว่าเก็บสิ เก็บสิ มันไม่ขึ้นอีกแล้วนะ อะไรเนี่ย มันบ่ขึ้นให้เจ้ากินอีกเลยได้ เอาแม่นะ โอ้ หลายคักพุ้นล่ะ พอได้กับพอเด้อ เมื่อย ใส่ว่าอัน หมากวอลนัทนี่ อันที่มันอยู่ในอันนั้น มันก็เน่าตัวเนาะ มันอยู่ในนี่ มันอยู่ในโบกมันนี่ หาเอาหน่วยใหม่ๆ สดๆ นะ ที่มันหล่น เริ่มหล่นลง พยายามเฮาสิเอามันจักไปไส เอาว่าในหล่นซั่นบ่ เมื่อวานเอาไปกินน่ะคือแซ่บแท้ซั่นเด้ ลางหน่วยมันก็หล่อนเนาะ พวกนกพวกกระรอกมันหล่อนไว้นะ มันกินได้อยู่ซั่นบ่ อันที่มันหล่อนแล้วมันก็สิบ่ฟาวเบิดละติเนาะ